พาเพื่อน เที่ยวชมหมู่บ้านนะคะ ว่าหมู่บ้าน อ่ะให้กั้ง
สุกแล้วเหรอ
นี่ทุกคนอันนี้เป็นมะกอกดอยนะคะ
มะกอกอะไร
มันแบบเอาไปคั่วกินนะคะ ที่บ้านมิวสิกเขาจะเอาไปชิมหมานะคะ ทุกคนอันนี้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่เจ้า กูกลัวนะเว้ยว้าว ลงดีกว่า
ว่ามึงลงดีกว่า เนี่ยต้องให้ น้ำมันออกไปอย่างเงี้ย อี มาตกใจอ่ะดูดิ <laughs> ไปเที่ยวกัน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องอาบุสโรสาวอาคาค่ะ วันนี้นะคะทุกคน อากาศดีมากเนาะ อากาศดีมากเลย ดูบรรยากาศนะคะ ก็คือแบบว่าไม่มีแดดฟ้าครึ้มๆแต่ว่าอากาศดีนะคะ ลมเย็นเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ บนดอยก็หนาวแล้วนะทุกคน วันนี้นะคะมิวก็จะพาเพื่อนเที่ยวนะคะ พาเพื่อน เที่ยวชมหมู่บ้านนะคะ ว่าหมู่บ้านมิวสิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ หมู่บ้านมิวสิกเนี่ยมี4หมวดนะคะ ทุกคนมีตั้งแต่หมวด1หมวด2หมวด3หมวด4บ้านมิวสิกเนี่ยเป็นหมวด4นะคะ ก็เดี๋ยวมิวสิกจะพาเพื่อนเที่ยวหมวด4บ้านมิวสิกก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปหมวด1หมวด2หมวด3พาเพื่อนไปชมหมู่บ้านนะคะ ไปค่ะ ทักทายเพื่อนหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ หนาวใช่ไหม <laughs> ลมเย็นมากทุกคน วันนี้มิวก็ใส่เสื้อแดงนะคะ ใส่เสื้อขาวขาววันนี้แฟนเที่ยว <laughs>
ใส่เสื้อขาว
ใส่เสื้อเทาเขาว่าหลายใจ <laughs> ใส่เสื้อแดงเขาว่าแรงว่าร้ายนะคะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนไปเที่ยวก่อนนะคะ
หมาเตรียมตัวละ ต้องใส่เกียร์หมา
อ๋อสวัสดี ไม่ได้เจอกันตั้งนานอาจจะอยู่หลายเจอเนาะฮะ อันนี้เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ดูโอ้น้องหมาเยอะมากน้องกังเนาะ
ลูกดิ๊กลูกดิ๊กเหรอเนี่ยใช่ไหม
ไปใช่อ๋อมีดุกดิก
เนี่ยไงลูกดิ๊กอ่ะ
ดุกดิกมาทำอะไรคะเฝ้าบ้านเลยดุกดิกไปเฝ้าบ้าน ไปเลย ก็อีกอ่ะเจ
มีแบบเป็นร้านแบบขายของอย่างนี้ไหม
ร้านขายของจะอยู่อีกหมวดหนึ่งเดี๋ยวพาไปจ้ะ
ต้องเดินไปเหรอ
เดี๋ยวนั่งรถไป <laughs> เดินไม่ไหวแล้วเพราะว่าถนนช่วงนี้ฝนตกด้วยอ่ะ งงมากทุกคน
เดี๋ยว หากล้วยด่างอะนะที่วาวีมีกล้วยด่างนะเนี่ย
<laughs> กังจะหากล้วยด่างนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านธรรมชาตินะกังเคยเห็นไหม
เคยเห็นดิ
ที่บ้านมีใช่ไหม
อ๋อ ที่ฝางอะเยอะมาก
อ๋อ นี่ก็จะเป็นธรรมชาติเนาะ
โอ้เสียดายไม่ได้ไปจับปลา
ธรรมชาติมาก เพราะว่าอากาศเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวฝนตกแล้วทำไงเดี๋ยวน้ำป่าไหลหลากนี่จบข่าวเลยนะ
เอ๊ะของ
<laughs> อาจีเจ้เธอ
ไปว่าอะไร
ถีก็มาอีแปลว่าไม่ได้ไปไหน ก็พาเพื่อนก้างเที่ยวนะคะ
ไม่ได้เดินแบบนี้มาแบบ
อากาศดีมากดู ได้ยินเสียงลมไหมคะ ดีมากทำไมไม่มาเที่ยวคะ เพื่อนนี่แหละ กลับมาจากกรุงเทพ โอ้ยติก็มาเยอะเลย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ทักทายโอ้มะขามต้นนี้นี่หวานนะก้าง เก็บมะขามได้ไหมคะคุณเพื่อน อาจจะบอกอะไรเถอะคะ เห็นอยู่เห็นอยู่อามิวอีใคร
ขโมยมะขามแล้วล่าสุด
จิ้ม อร่อย อ่ะ ให้ก้าง
สุกแล้วเหรอ ยังไม่สุกเลย
มะขามหวานนะต้นเนี้ย ป้า เฮ้ยก็อยู่เลยก็อยู่เลย ฮะ ไปตัดหญ้า ไปตัดหญ้านะคะไปตัดหญ้ากลับมา แล้วก็เทเล เฮ้ยเพื่อนไปตีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมะกอกใช่ไหมมะกอกดอย สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
ฮะ
มาทำอะไรที่นี่
<laughs>
รู้ว่ามาไงก็เลยมา
เพื่อนตีมะกอก
เฮ้ย
นี่ทุกคนอันนี้เป็นมะกอกดอยนะคะ
มะกอกอะไร
ไอ้ที่มันมีหนามมันเป็นหนามอ่ะ มันเป็นหนามอ่ะ
เม็ดมันเหรอ
อันเนี้ยเม็ดข้างในมันแต่ว่าข้างนอกของมันอ่ะมันเป็นหนามอ่ะที่มัน
อืมอืม
เยอะๆอ่ะ นี่ทักทายเพื่อนเลย สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องไห้ อันนี้ก็ชื่ออะไรคะชื่อฝน ชื่อฝนนะคะเป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันนี่แหละ เดินมาเที่ยวหาหน่อยเลยวันจันทร์เหนื่อยเลย
วันที่สุดชื่อวันไหน
อ๋อเดี๋ยวนั่งกัน
30เหรอ วันละครั้งอย่าง
โอ้ยแม่ดีอ่ะดิ
อ๋อมึงเลย
โอ้ยความ
มาม่าเลย
หมาม่าเลย อ่ะพี่ทำอะไรคะ เดี๋ยวก่อนโอ้ยแข็งมากเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย
ที่เกี่ยวหนูอ่ะอยู่มา
โอ้ยฮัลโหล โอ้ยมันแข็งอ่ะก้าง
เบล
ฮะ
น่ะเอาไปกู
ทุบก่อน
<laughs>
โอ้นี่ทุกคน ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่
อ๋อ
ใช่ รู้จักไหม บ้านแกมีไหม
เคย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 เห็นอยู่
มีใช่ไหม
อืม
เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะทุกคน
เขาเรียกอะไร
มันจะแบบ
เรียกอะไรนะ
มันๆอะ มะกอกมั้ง มะกอกดอยอะ ใช่ไหม คนไทยเรียกมะกอกดอยใช่ไหม บ้านพี่สิเรียกว่าเจอฉี่เจอฉี่เรียกคู่อะไรผิว เจอฉี่เลย เจอฉี่นะคะ เตอเฉียวเจอเฉียลง
เจอชีแล้วพูดเขาเจอชี
พันเงี้ยนะมันก็จี
เจอชี
เจอฉี่นะคะ ทุกคน มันแบบเอาไปคั่วกินนะคะ ที่บ้านมิวสิกเขาจะเอาไปคั่วกิน อร่อยอ่ะ หวาน จริงๆใกล้จะหมดแล้วแหละ ช่วงเนี้ย ช่วงสุดท้ายแล้วมันจะหมดแล้วบรรยากาศฝั่งนี้ยังไม่เคยมาถ่ายให้ทุกคนดูเลยเนาะ เรามาโชว์จูเมเสือเนี่ย
สนุกกว่าเขา
อร่อยอ่ะ
ต้นมะขามเยอะมาก
ใช่ ดูตั้ง เยอะมากปะโถปะโถปะโถ
งั้นอ่ะถือ
เอาไปตามกินไหม ดูทุกคนมะขามเยอะมาก
ไม่สุกเลย
ฮะ
ไม่สุก
ยังไม่สุกก็อร่อยดีนะ ไปจิ้มน้ำพริกกินอ่ะ
เนี่ยโอ้ย
ลื่นลื่น เป็นไง
ยังไม่สุกยังไม่สุก
ประทับใจไหม นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นบ้านหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็คือทางแบบทางไปสวนนะคะ แต่ก่อนนะที่บ้านมิวสิกไม่มีสัญญาณ ต้องขึ้นมาคุยโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ
คุยกับใคร
คุยกับพี่ชาย คุยกับญาติ
อ๋อ
นี่ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูผลไม้ชนิดหนึ่ง บ้านมิวสิกเรียกว่าชิมหมานะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนไทยอะเรียกว่าหมักเม่าเหรอ
ไม่ ไม่รู้จัก
เดิน อ๋อสวัสดี มาชิมามุขปถอดี
มันคืออะไรอ่ะ
นี่
ขโมยแล้วหนึ่ง
ยังไม่ขโมยเนอะบอกแล้ว นี่มาถ่ายใกล้ๆ บ้านมิวสิกเรียกว่าชิมหมานะคะ ทุกคน อันนี้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง อร่อยมาก
อันนี้กินได้แล้วเหรอ
กินได้
กินได้แล้วเหรอตอนเนี้ย
อันนี้กินแบบสดๆ แต่ว่าถ้าแห้งแล้วอ่ะจะเอาไปตำตำตำแล้วก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่พริกป่น อร่อยมากก้าง เดี๋ยวจะให้ชิมเพราะว่าที่บ้านน่ะ มีที่บ้านนี่แห้งละ นี่ทุกคน เดี๋ยวมิวจะกินให้ทุกคนดู
เนี่ยขโมยแล้วค่ะ
อันนี้ <laughs> ไม่ได้ค่ะมุ้ยบอกแล้ว
ไม่มีใครอยู่บ้าน
จริงๆ อันนี้ถ้าเกิดว่าจิ้มกับเกลือนะอร่อยมากเลยอ่ะ
ให้
เปรี้ยวปาก
กินเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ก็คือถ้ามันแห้งแล้วใช่ไหมมันจะตก อันเนี้ยอะไรที่เป็นเม็ดอันเนี้ย ถ้ามันแห้งแล้วอ่ะเราจะตีตีตีแล้วให้มันตกอ่ะ ตกเป็นเม็ดทั้งหมดเลยนะเยอะมากเลยดูดิ
อืม
สุดยอดทุกคน เอาไปจิ้มกับเกลือแหละมากเลยอ่ะ มันจะแบบ
<laughs>
เปรี้ยวๆอ่ะลองกินดู เดี๋ยวให้เพื่อนก้าลองกินดูลองกินดูสิเป็นไง
ไม่เคยกินนะไม่เคยเห็น
เป็นไงล่ะมันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม เปรี้ยว
ที่เขาเอาไปทำน้ำพริกหรือเปล่า
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นผลไม้เลย เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งบ้านแกเรียกว่าอะไร
ไม่มีอ่ะไม่เคยเห็น
มี บ้านมิวสิกเรียกว่าสีมะนะคะทุกคน สีมะนี่ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นนี่คล้ายๆต้นอันนี้เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูทุกคน นี่นะคะเป็นต้นของมัน นี่ก็เป็นบ้านสุดท้ายเลยนะคะ ทางนี้ก็ไปสวน ไป เดี๋ยวเดินเลาะไปฝั่งนี้อีกนะคะ
ชอบกินมะขามแบบนี้
เนี่ย ช้ำ
มาด้วย
ๆฮะ
น่ะ
อะไรนะ
น่าจะเอาน้ำพริกมาด้วย
ปะโถ <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วก็ตามกินก็ได้
เอาไปจิ้มกินแบบนี้ตำไม่อร่อย
อู้ กางเยอะมากดู มะขามอ่ะ
นะเออนี่
นู่น
น่าจะอร่อยนะ
ดูทุกคนมะขามเยอะมาก ดู เยอะมากจริงๆนะคะ เขาสอนบทเรียนได้ อันนี้ก็บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ เลาะออกมาทางนี้ละ
ไปค่ะทุกคน
ไปแล้วนะคะ
<laughs> ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
ตื่นเต้นไหมกัน
ตื่นเต้นไม่ใช่ว่าจะไปชมหมู่บ้านนะกลัวล้ม
ไม่ล้มหรอก
โอ้ น่ากลัวมากเลยค่ะ ฝากชีวิตไว้อีกวันหนึ่งค่ะ เออนี่ไง น้ำห้วยนี้ใช่ไหมที่จะปลา
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกอ่ะก้าง
น้ำเยอะ
กลัวว่าแบบว่าข้างบนมันน้ำมันเยอะแล้วเราจับปลาอยู่แล้วน้ำป่าไหลหลากมา
โอ้โห
ทำไงอ่ะ จริงๆอะจับปลามากเลยนะ
ไม่ใช่ทะเลนะ ไม่เจออีกละ
เออ
<laughs>
FC นี่ดูถนน
โอ้โห ดูนะคะอบตหมู่บ้าน
ดูนะคะเห็นคุกต้องเข้าแล้วนะคะ
<laughs> ว้าดูดิ
ย
เอาขาลงนี่แทบไม่ได้เลยอะ ว้า
ถ้าตกตรงนี้ทำไงกัน
ฮะ กูไม่ยอมหรอก <laughs> กูไม่ยอมเอาขาลงเด็ดขาด
ถ้าลงตรงนี้ทำไง
เพียงดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกนะเนี่ย
เอาดินมาถมไม่ได้หรอกเนี่ย
ต้องเอาให้หินทุบอย่างเดียวเลย เราจะไปทางไหนก่อน ฮะ
ทางนี้เลยทางนี้แหละ
ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าแล้วแต่มึงอะ ไป เดินดีกว่าไหม
มึงถ่ายฝั่งนี้มึงถ่ายฝั่งนี้
นี่ โอ้โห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 แม่เจ้า <laughs> กูกลัวนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ลงดีกว่า
ว่ามึงลงดีกว่า มันลื่นอะรถแบบเนี้ย
นี่นะ <laughs> โอ้น่ากลัวมากเลยทุกคน กูต้องตายแน่ๆมึงกูไม่เอา <laughs> มึงไปเถอะ
ได้อยู่ ตรงนี้ไม่ลื่น
ไม่ได้มั้ง มึงไปฝั่งไหน
ได้อยู่ไปว่าไม่ได้อะ
มึงไปก่อน อันตรายค่ะ น่ากลัวมากเลยทุกคนดูดู
ออกได้ไหมเนี่ย
ดู
น้ำมันไม่ออกอ่ะ
ต้องลงไปเดินนะ ป่ะกูจะไปทางไหนวะเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวก่อน
ดู
มึง ต้องเขี่ยน้ำออก
เขี่ยน้ำอะไร
เนี่ยตรงนั้นอ่ะ
จะเขี่ยยังไงเรา
เราหาไม้เขี่ยออกไม่งั้นน้ำมันขังอยู่อย่างนี้มันก็ไม่อันนี้สักทีอ่ะ
ไอ้
จอบก็ไม่มีเนาะ
กลับไปเอาไหมล่ะ
เออ
<laughs>
จริงๆมันต้องเอาน้ำไหลทิ้งออกอย่างเงี้ยถ้าอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ออกสักทีอ่ะมันก็จะขังอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนมีคนมาปิดด้วยดูดิ
ไม่ใช่มันเป็น ทางรถไง
ไปหาไม้แป๊บนึงนะ หรือว่าต้องไปเอาจอบ ว่าถ้าไว้อย่างเงี้ยมันก็แฉะอยู่อย่างเงี้ยมัน ไม่ดีขึ้นอ่ะ
หาไม้ละ
ต้องเขี่ยทางไหน ทางนี้เหรอ เนี่ยต้องให้ น้ำมันออกไปอย่างเงี้ย มันอยู่อย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างเงี้ย
เอ้ย
เป็นไงตกใจไหมเมื่อกี้
ตกใจสิ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจ
ว่า
ได้อยู่ได้อยู่ออกไปอยู่ เนี่ยน้ำเยอะมากอ่ะ กระเด็นหมด
เอาตรงนี้อ่ะข้างบนอ่ะข้างบนตรงเนี้ยนิดนึง
ฮะ ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
เออ
ต้องหาจอบมาแล้ว จอบที่บ้านก็เอาไว้ที่สวนหมดอ่ะ ไปละไปละ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆไปละ
ระบายน้ำก็มา ฝั่งนู้นจะออกได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันเหมือนฝนจะตกด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวถ้า รถมันมาแล้วก็แบบอันเนี้ย
มันปิดอีกใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ ว่าออกทางเนี้ยดีละ มันต่ำใช่ไหมทางนี้
อืม เดี๋ยวรถมาก็ปิดแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ออกไปเยอะอยู่นะเนาะ
อืม มึงก็ต้องเอาตรงนี้ออกด้วย
ไหน
ตรงเนี้ยกลางๆเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมปะโถ
ฝั่งนู้นมันจะได้ไหลมาฝั่งนี้ไง
โอ้
นี่มาอยู่ตรงนี้ดิ
โอ้โหดูดิ เหนื่อยใจเหนื่อยใจ ถ้าเทเห็นคุ้งไม่ได้อยู่นะไม่แฉะขนาดนี้ โอ้มันไปฝั่งนู้นหรือเปล่า มาจ้ะ ต้องให้ทางนี้
ค่ะ
โอ้โห ดู
ไม่ต้องไปละ ไม่ต้องไปไหนละ ไปสวนดีกว่า
ได้อยู่ ไปละไปละไหลไปละ
สั่ง หินคุกมาลงเลย บอกว่าให้ไปเก็บตังค์ที่ เทศบาลเนี่ย
<laughs> เอาไปต่อ
เออ นั่นแหละ
อ่ะพอละ
ไปกันต่อ ไปไม่ถึงละ
แต่ว่าข้างหน้าก็มีอีกนะกัง
ฮะ
โอ้ยมึง ดู ว่าต้องไปเอาจอบแล้วขนาดนี้
<laughs>
อุ้ย
น่ากลัวจังเลยค่ะ ไปค่ะ
เอามาดิ เมื่อกี้
กูกลัวแล้วมึงไม่กล้าละ
ไม่ต้องตกใจ ได้อยู่เสียแล้ว
เสียนแล้วนะกะเมื่อกี้
เสียแล้วพาแม่ล้มหลายรอบแล้ว ข้างหน้าก็มี นี่เป็นโรงเรียนนะคะ
ไง
เรียนบ้านคุณสวย
โรงเรียนบ้านขุนสวย ไปกันเถอะ
เนี่ย น้ำมันขังอ่ะมันก็เลยยังแฉะอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องหาจอบอะไรมา เอาน้ำออกระบายน้ำทิ้ง โอ้ดอกอันนี้สวยเนาะ โอ้อากาศเย็นมาก สวัสดีค่ะ แฉะมาก หมาง่าเธอก็ไอ้จุดขังอะไรแล้วระบายด้วยหรอ เนาะ
อีจั่วกันอยู่อ่ะเราไปจุ่ม
เอาไม่ได้เหรอ ปิดก่อน ได้อะไรบ้าง
ขนม
<laughs> กินเหมือนเด็กเลยอ่ะ <laughs> ดูทุกคนอันนี้ขนมบนดอยนะคะ อยู่บนดอยก็ได้กินขนมแบบนี้แหละ นี่เป็นข้าวแตนนะคะ5 บาท โกแก่โกแก่นะคะ โกแก่โกแก่นี่มีหลายรสเนาะ เคยกินไหมของรสอะไรนะบาร์บีคิวหรือเปล่าไม่ใช่รสอันนั้นอะก้างที่มันขึ้นจมูกอะ
อะไรนะ
บาร์บีคิว
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
อะไรนะ
วาซาบิ
เออวาซาบิใช่บาร์บีคิวนี่ไม่ใช่ละอร่อยไหมกั้ง
อร่อยอันนี้ตอนเด็กๆ
โอ้โหเมื่อกี้แค่เอาน้ำออกนี่คือเหนื่อยเลยเหรอ
อันเนี้ยตอนเด็กๆนี่
<laughs> ชอบมาก
ชอบกินมาก
อันนี้เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน ไส้อะไร
มันเป็นมันถั่ว
ไม่ได้กินนานนะสิ โอ้โห ดูกินใหญ่เลย จริงๆมันมีขนมที่แบบว่า สมัยก่อนนะเนาะเด็กๆอะชอบกินอะ นี่น้ำอะไร สับปะรด
สับปะรด
น้ำสับปะรดนะคะชอบกินขนมเหรอก้างนี่ชอบกินหวาน ดูหุ่นรูปร่างก็รู้นะคะ นี่วันนี้เมียวซื้อ อะไรนะกะทิด้วยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำขนม จะไปทำบัวลอยกินนะคะ เดี๋ยวมิวกับเพื่อนจะมาถ่ายให้ทุกคนดู แต่ว่ามิวซื้อบัวลอยที่เขาทำสำเร็จไว้แล้วนะ ที่เป็นลูก ปั้นๆอ่ะ อร่อย อือหือ <laughs> ขอแวะเติมพลังก่อนนะคะ นี่ขนมก็ หมดไปเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยไม่ถึง100นะ อันนี้50อันนี้25 25 50 60 70 บาท 70 บาทนะคะ 70 บาทก็อิ่มแล้ว
เขาน่าจะไม่เอาตังค์ละเขาไม่คิดตังค์
ฮะ อะไรนะ <laughs> อะไรนะ
เขาน่าจะไม่เอาตังค์ละ
ทำไม
เขาไม่มาคิดตังค์
<laughs> โอ้โห งี้ก็ได้เหรอ <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นร้านค้าในชุมชนนะคะ ชุมชนหมู่บ้านขุนสวย ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงรายค่ะทุกคน นี่มีขนมอะไรบ้าง อันนี้เคยกินไหมคะทุกคน อันนี้เป็น
ขายถูกกว่าในเมืองอีก
เออใช่ ร้านนี้บอกเลยขายถูกกว่าในเมืองนะคะ <laughs> บางอย่างนี่คือถูกกว่าในเมืองจริงนะกั้ง ดูนะคะ ขนมแบบ บนดอยอะค่ะทุกคน มีถุงเท้าขายด้วย สนใจเปล่า มีถั่ว โอ้ มีหลายอย่างเลยอะดู ขนมหวานมะอะไรอะถั่ว เอ้ย เยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครึ้มๆเนาะกั้งเนาะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะ คนเขาก็พักผ่อนนะคะ เพราะว่าอากาศ <laughs> เพราะว่าอากาศก็เป็นแบบนี้ไง เขาก็พักผ่อนกัน
ปล่อยเขาพักผ่อน
<laughs> ใช่ อันนี้ก็เป็นหอประชุมขุนสวยนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นสนาม วัยรุ่นก็จะมาเล่นบอลเตะบอลกันนะคะ
อืมมีคนละครึ่งด้วยเนี่ย
ใช่ มีคนละครึ่งด้วย มีไหมโทรศัพท์ ใช้หมดแล้ว
ไม่หมดเหลือ2,000กว่า
อือหือ ใช้ได้นะ พี่เขาเปิด คนละครึ่งด้วย นี่ทุกคน
อยู่บ้าน
อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกบ้านก็จะก่อไฟกันละ ผิงไฟกันนะคะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวนั่งพักกันสักแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว ลานตาเยิ้มของมิวสิกก่อนที่จะกลับนะ ไหวหรือเปล่า
อร่อยมาก
บอกว่าอยากจับปลาไม่ใช่เหรอ แต่ว่าจับไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเหมือนฝนจะตกอ่ะ ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าเนาะ คราวหน้าค่อยมาจับก็ได้ นี่ เดี๋ยวกินขนมกันก่อนนะคะ